อ๋อ วิธีเล็กๆน้อยๆช่วยให้ดีได้จริง ดีได้ง่าย มันจริงเหรอครับ ผมมีสามข้อมาเล่าให้ฟัง แต่ถ้าขอร้องได้ก็อยากให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆที่บอกว่าทีมติดเครื่องกรรมดี ทีมดีได้จริง ดีได้ง่ายนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ สบายๆครับ เพราะว่า โอ้โห ทำการบ้านหนักมาก เจอประสบการณ์ที่แบบ คือ คือต้องเข็ดนะครับ ต้องหลาบนะครับ ก็มาเล่าให้ฟัง ท้ายสุด มันเหมือนกับ เด็กที่เขากลายไปเป็นสุดยอดนักฟุตบอลอย่างเดวิดเบคแฮม เด็กอนุบาลซึ่งกลายเป็นสุดยอดคุณหมอ เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างเริ่มต้นจากเด็กๆ เด็กขนาดไหนครับ เราคลอดออกมาจากท้องแม่นะ ทุกคนน่ะ คนเราทุกคนเนี่ย คลอดออกมาจะเป็นผ่าคลอดหรืออะไรก็แล้วแต่ เรา เราขยับไม่ได้เลย แต่การที่เราขยับเล็กๆ แน่นอนเราร้องเสียงดังเราขยับมากนะครับ เซลล์ต่างๆมันก็ทำงานถูกไหมครับ นั่นแหละนะครับ แต่ไอ้ที่ว่าขยับที่ว่าทำอ่ะ บางครั้งก็กลายเป็นชีวิตที่ดี ดีบ้างไม่ดีบ้าง ดีมาก ดีน้อย ไม่ดีอย่างมากก็มีนะครับ ต้องลองเอาไปนึกเอง ซึ่งการทำการบ้านอย่างหนัก แล้วเราร้องอ๋อด้วยตนเอง นี่คือวิธีที่เราจะดีได้ง่าย ดีได้จริงๆอ่ะ เออ อ๋อ นี่คือวิธี เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ อ่ะ ผมมีมาฝาก สามข้อ คือ คือ คืออยากให้ไปลองเองนั่นแหละนะครับ แต่เอามาพูดไว้หาพวกนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ย ไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องไปมีทุกข์ คือคนมีทุกข์ก็ผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเราทำใจได้ ตัดใจได้ ไม่คิดถึงมัน ไม่ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกไม่ดีอยู่นานไป ก็คือคนที่ไปลองทำการบ้านอย่างหนักมาก็จะเข้าใจ แต่ถ้าถ้าไม่ทำการบ้านแล้วมาดูวิดีโอนี้ก็อาจจะว่าอะไรไม่พูดไม่รู้เรื่อง ออกจากความทุกข์สิ่งไม่ดีออกจากความวุ่นวาย การดิ้นรนทั้งปวงนะครับ แล้วมาตอนนี้ มาค่อยๆอยู่กับกรรมดีรักษาความคิดที่ดี การทำที่ดีเบาๆ ความรู้สึกที่ดีเบาๆ ให้มันนานพอ ไปถึงจุดหนึ่ง จะเจอคำว่าก่อตัวและติดเครื่อง ต่อไปมันจะเป็นกระแส มันจะเป็นวิถี มันจะเป็นแบบมีพลังขึ้น มันเกิดความต่อเนื่องของมัน มันเหมือนกับคนที่ทุกวันเลยมานั่งอ่านหนังสือ แล้วทำใจให้รักการอ่านหนังสือ โอ้โห สักพักหนึ่งมันจะติดเครื่อง แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้นานขนาดนั้น แค่มันเหมือนกับคนไปทำบุญ ไปทำบุญที่วัดเลยนะ แล้วใจเป็นสุข แต่พอออกจากวัด บางคนนะ มีเรื่องหงุดหงิดแทรกเข้ามา อารมณ์บุญ มีแค่ช่วงเดียวนิดเดียว ลองรักษาอารมณ์ที่ทำบุญนั้น ให้มันนานๆ ยื้อเวลาแห่งความสุข ความรู้สึกดีให้มันนานๆ แน่นอนครับ บางครั้งก็มีเหตุผล บางครั้งก็เป็นการทำความดีอย่างใหญ่เลย โอ้โห นั่งสมาธิอย่างเต็มที่ ตั้งใจอ่านหนังสือ ตั้งใจทำงานที่ยากให้สำเร็จก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไร ทั้งเล็กๆน้อยๆ ทั้งแบบหนัก แต่ก็อย่าให้เกิดความเคร่งเครียดมากเกินไป เพราะว่าท้ายสุดแล้วมันก็หลั่งสารเคมีไม่ดี ท้ายสุดแล้วมันก็เป็นความเคยชินที่ไม่ดี กระแสวิถีกระบวนการกรรมดี ที่เราไปติดเครื่อง จะแบบเต็มที่หรือจะแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะ ข้อหนึ่งเป็นข้อใหญ่ ลองเอาไปไปเล่นดูนะครับ จากนั้นครับ ข้อสอง ผมใช้คำว่าดูดนะ แต่คำว่าดูดมันมีไปยันน้อย มันเป็นกระแส มันเป็นการดึงดูด มันเป็นการเปิดโอกาส มันเป็นสิ่งที่ถ้าไปทำก็จะรู้ ไม่ทำก็จะไม่รู้ ก็ต่อจากข้อหนึ่งอะแหละ ผมใช้คำว่า บุญดูดบุญ บาปดูดบาป แต่จริงๆมันก็คือพลังดีกับพลังไม่ดีแหละนะครับ ความรู้สึกที่ไม่ดีที่ โห เราคิด สตาร์ทวันนี้ด้วยความรู้สึกที่ไม่ดี สตาร์ทงานด้วยความรู้สึกที่ไม่ดี สตาร์ท โอ้ช่วงนี้ด้วยความรู้สึกไม่ดี อะไรไม่ดีมันก็ตามมา แต่ถ้าเป็นอาจารย์ท่านบอกไว้ เป็นพระ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ท่านอาจจะอ้างถึงใครพูดไว้ก็ได้ แต่ผมฟังมาว่า ประมาณว่าเราอย่าไปดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่า สิ่งมีชีวิตที่เขาอาจจะแบบเกิดมาแล้วมันแย่ มัน มันแบบไม่ดีทั้งคนและสัตว์นะครับ โอ้ มันพิกลพิการเลยว่ามันบาปเยอะ อย่าไปดูถูกเขา เพราะว่าทุกชีวิตเนี่ยจะสูงสักอัครฐานสักปานใดจะต่ำต้อยขนาดไหนทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งในความไม่รู้ในความที่ต้องอยู่ในวัฏสงสารการไหลไปของกรรมเนี่ย มันก่อตัวมันเหมือนกับ โอ้โห ทุกท่านครับ การก่อตัวของกรรมเนาะ คนทะเลาะกันแล้วมันทะเลาะกันแรงยิ่งขึ้น แต่คนที่จงใจมารักรู้สึกดี ทำดีต่อกัน แล้วทั้งปัญญาและกรรมดีมันงอกงามยิ่งขึ้น คือต้องไปทำการบ้านมาจริงๆ ก็จะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่ทำการบ้านก็อาจจะว่าไอ้ดามมาพูดอะไรเนี่ย โอเคไหมครับ ทุกท่านครับ ไอ้ตรงนี้แหละ ท่านบอกว่าคนเราอ่ะเกิดมาตามวาระกรรมเท่านั้น อย่าดูถูกกัน อย่าว่ากัน เห็นใจกันดีกว่า ช่วยกันดีกว่า เพราะว่าอะไรครับ ทุกคนเนี่ยผ่านการเกิด การไหลของกรรมมาเยอะมาก ทุกคนเสมือนมีกองบุญกองบาปมหาศาล โอ้โห อยู่ วิธีการกันเลยครับ การที่เรามาตาหูจมูกลิ้นการใจกายใจดี อยู่ในเกมดี รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์ดี โอ้โห ก่อตัวพลังดี ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อยากรวมทีมแบบนั้นจริงๆนะครับ โอ้โห ไอ้ข้อสองเนี่ย เรามาคุยกัน จริงๆมันต่อเนื่องกันเนาะ ก็ไม่น่าแบ่งเป็นข้อๆเลย แต่แบ่งเป็นข้อๆให้รู้นะครับ จากนั้นครับ ข้อสาม อ๋อ ติดเล่น เล่นเกมสนุกเลย แต่ถึงเวลาทำงานเบื่อ ถึงเวลาอ่านหนังสือเบื่อ เคยเป็นไหมครับ โอ้ เล่นเที่ยวได้ทั้งวันเลย เตะฟุตบอลสนุกสนานเลย แต่ถึงเวลาทำงาน โห ไม่อยากทำอ่ะ เหมือนกับ มี มี หลายคนบ่นนะครับ เด็ก ลูก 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 บ่นลูกให้ฟังว่า โห เล่นมือถือเล่นได้ทั้งวันเลย ดูละคร โซเชียลเล่นได้ตลอดเลย แต่เวลาอ่านหนังสือน้ำตาไหล อ่านประโยคเดียวไม่ได้ โอ้โห ข้อนี้ครับ มันเป็นอาการทางจิต ซึ่งถ้าเราไปใจเย็น ผมไม่ได้บอกว่าให้คนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือมาชอบอ่านหนังสือนะ ใจเย็นๆ แค่นั่งอยู่กับมัน เขาเรียกว่าฝึกจับอารมณ์ ฝึกตรวจอารมณ์ ฝึกคุมอารมณ์ตัวเอง ซึ่งแนวคิดในการตั้งแต่ทำกายใจให้สบาย ละนิวรณ์ สนใจใส่ใจ สนใจใส่ใจเป็นพิเศษ เกิดพลัง มันเป็นพิเศษ วิตกวิจารณ์ปิสุ อุเบกขาเอกคตา จนเกิดฌาน ใช้ฌานบ่อยๆ จนเกิดโพชฌงค์ อันเนี้ยไม่ย้อนกลับไปนะครับ คือไม่ย้อนกลับไปไปอธิบายอีก เพราะว่า คือตอนนี้เนี่ย มันคือ มันคืออย่างนี้ครับ ผมจะขอร้องคนทุกคนว่า มันเป็นความแตกต่าง ความแตกต่างของการที่นานพอและไปถึงจริง คนที่แบบ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่บูลลี่นะ เราติด สมมติว่าเราติด เราติดดูทีวี ติดดูสมาร์ทโฟน เราติดอยู่นั่นแหละ เทียบกับอีกคนนึง เขาไม่ติด เขารู้ว่า อาจจะรู้ด้วยแบบไหนก็ไม่รู้ว่ามันไม่ดีนะ แต่เขาไปออกกำลังกาย ไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ไปมีความสุขกับชีวิต ไปวาดภาพ ไปวางแผนแล้วก็ทำ ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายจนสุขภาพดีนะ วาดภาพก็วาดภาพจนสวยจนแบบสมองมันทำงานร่วมกับมือ ควบคุมมือตัวเองได้ดี พร้อมกับมีจิตใจกับความ ความรู้สึกที่ดีด้วย ยกตัวอย่างนะ ไม่ใช่อย่างนี้ทั้งหมด เพราะว่าเราสามารถ คือมัน มันไม่ใช่แค่วาดภาพ แต่เราดีใจกับชิ้นงานของเรา กับกิจกรรมการงานของเราไม่ว่าจะเป็นงานเป็นงานเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่น ยกระดับเป็นยกระดับ ทั้งหมดคือความชัดเจนครับ ความชัดเจนซึ่งจะก่อตัวยิ่งขึ้น สมองประสาทและมือเนี่ย มันจะชัดเจน ผมเองก็เพิ่งรู้ รู้ตอนไหนก็รู้ตอนพูดนี่แหละ นะครับ มันมีความแตกต่าง กับการที่เราไปทำให้นานพอและถึงจริงแน่นอน ย้อนกลับไปก็ต้องบอกว่ามีสถานีชัดเจน กำหนดขอบเขตในการทำชัดเจนอ่ะพื้นที่นี้แหละ เหมาะกับการนั่งสมาธิ เราจะนั่งสมาธิแบบนี้อ่านั่งสมาธิเสร็จตรวจสอบเป็นแบบนี้ พื้นที่นี้แหละ เราจะแทงสนุกกัน อ่าแทงสนุกกันอ่าสนุกไหมคุยกัน มันจะก้าวไปสู่การเป็นมืออาชีพ แน่นอนเริ่มต้นจากมือสมัครเล่น ที่พร้อมจะไม่ใช่เล่นเล่นไม่ใช่แค่เล่น แน่นอนมาดูก่อนแค่เล่นเล่นจากนั้นเป็นมือสมัครเล่น จากนั้นเป็นมืออาชีพ นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ อีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้บอกว่าสายสายแบบเล่นๆขำๆเฉยๆก็ว่ากันไปตามชีวิตทั่วๆไปนะครับ แต่เราจะปลดล็อกชีวิตลิขิตชะตาไม่ได้ เออผมก็เพิ่งรู้ว่านี่คือวิธีเล่นง่ายๆในการปลดล็อกชีวิตลิขิตชะตานะครับ ทุกวันนี้เนี่ย พอเราเห็นความแตกต่างอย่างนั้นแล้วแล้วเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ ผมไม่ได้บอกว่าผมทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะ แต่เคยเห็นไหมครับ การติดเครื่องกรรมไม่ดี แปลว่าอะไรครับ ตอนนี้เราถอดถอนตนเอง มาติดเครื่องกรรมดีดีกว่า แน่นอน จะแบบเบาๆสบายก็ได้ จะแบบมือสมัครเล่นก็ได้ จะแบบมืออาชีพก็ได้ มาติดเครื่องกรรมดีกันดีกว่า ติดเครื่องกรรมดีเนี่ย ให้ไปถึงจุดที่มันยกระดับเป็นกรรมดีขาขึ้น เดวิดเบคแฮมจะต้องไปฝึกมากกว่าเพื่อนนานแค่ไหน จนเขาคุ้นเคยกับการฝึกมากกว่าเพื่อน จนฝีมือของเขาเนี่ยยกระดับ ผมว่าไม่ใช่แค่วันแรกวันเดียว เขาจะต้องไปฝึกไปฝึกจนมันคุ้นมันเคย มันเหมือนกับคนที่แบบทำงานหนักทำงานหนักค้าขาย รับเหมาก่อสร้าง จนมีกิจการนะครับ เขาต้องทำมันนานแค่ไหน ที่บอกว่า ไปเริ่มจากทำวงกบประตู ขยายไปสู่ธุรกิจบ้านน็อกดาวน์แต่ก่อนหน้านั้น โอ้โห ต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ นะครับ โอ้โห จากจากทำวงกบประตูได้เงินนิดเดียวไม่พอใช้อะไม่พอใช้หนี้ด้วย ยกระดับเพิ่มความเข้มข้นเป็นการทำบ้านน็อกดาวน์โอ้โห วงวงกบประตูก็คือกรอบประตูสู่บ้านน็อกดาวน์นะครับ กรอบประตูไม่เท่าไหร่ แต่บ้านน็อกดาวน์โอ้โห รวยมาก ผมไม่ได้บอกว่าให้พวกเราไปร่ำรวยนะครับ ผมกำลังบอกว่าการที่เราทำนานพอทำถึงเนี่ย มันจะนำไปสู่การติดเครื่องจริงๆ แล้วการติดเครื่องเนี่ย เราติดเครื่องได้จากเบาๆอะวันนี้ผมผ่อนคลายสบาย ทั้งหมดคืออะไรครับ ขอทดลองติดเครื่อง กับบางคน มันง่ายกว่า มันเหมือนกับ ปลาเนี่ย ถ้าเรา ปลาเปียกๆเลยนะ เราจับเข้ามาปุ๊บ วางไว้กับพื้นธรรมดา พื้นบ้านท่านเลย สักพักหนึ่งปลาจะตาย ถ้าปลาตัวเดียว แต่ถ้าปลาหลายตัวเนี่ย เอามาวางในพื้นนั้นน่ะ มีปลาเต็มไปหมด ความชื้นที่มาจากตัวปลาเนี่ย ถ้าเป็นปลาช่อนเนาะ เขาก็จะความชื้นมันจะหล่อเลี้ยงกันอยู่อย่างนั้น แต่นี่คือจะไปเทียบกับปลาซะทีเดียวก็ไม่ได้ พลังกรรมดีที่เราร่วมกันมันเหมือนกับ มีเพื่อน มีเพื่อนที่รักกันถูกคอ สนใจที่จะอ่านหนังสือเหมือนกัน แล้วเรามารวมกลุ่ม กลุ่มกันติวแบบดีๆนะ <laughs> ไม่ ไม่ใช่มา มารวมกันติวแต่ไปเล่น อ่ะ อันนั้นผมไม่นับนะครับ แต่มารวมกันติวแบบดีๆอ่ะ โอ้โห พลังของการติวร่วมกันเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห ถ้าเราอ่านคนเดียว เอ้ย ตรงนั้นมันติด เราไม่รู้วิธี แต่พอเราอ่านไปมันติด เอ้ย กระแซบถามเพื่อนหน่อย แบบเพื่อนที่จริงใจต่อกันนะ เฮ้ย อ๋อ อ่านแบบนี้มันดี วิธีการนี้มันดี มันจะช่วย ผมไม่ได้บอกว่า ไปรวมกลุ่มอ่านหนังสือหรือติวเข้มเนี่ย แบบดีๆ วันแรกแล้วมันจะดีนะ ยิ่งเขาเคย เคยไม่ใช่แค่อ่านหนังสือ เคยเล่นร่วมกัน เคยช่วยแก้ปัญหา โอ้โห มัน มันจะดีจริงๆนะครับ มันจะก่อตัวไปตามลำดับ การที่เราเข้าสู่ กระแสเข้าสู่วิถี เข้าสู่การยกระดับ ติดเครื่องกรรมดี ทุกท่านครับ มัน มันอาจจะไม่ง่ายสักทีเดียว แต่ผมมั่นใจว่าวิดีโอหมายเลข ห้าร้อยหกสิบหก ห้าร้อยหกสิบห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ห้าร้อยหกสิบสาม ห้าร้อยหกสิบสอง ไล่ย้อนกลับไปผมว่าเพียงพอที่จะมาเติมเต็ม ผมมาพูดถึง สาม วิธีง่ายๆ เอาเรามาสรุปอีกทีหนึ่ง ก็คือ ออกจากทุกข์ แล้วมาติดเครื่อง อะไรดีๆดีกว่า รักษาความดีให้มันนานพอ โดยเข้าใจหลักการว่า เฮ้ย เวลาที่เรา ไปอะไรที่มันไม่ดี ถ้ามันก่อตัวมันอันตรายนะ มันพาพวกมาเยอะเลยนะ จากนั้น ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ย เราสังเกตได้ ในชีวิต อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ที่แบบ โอ้โห เสาร์ เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ สนุกเลย สนุกเลย แต่วันจันทร์เนี่ยจะไปทำงาน โอ้โห มัน รู้สึกไม่ดีแล้วอะ แปลว่าอะไรครับ เรารู้สึกดีกับการทำงาน อยากได้ของ อยากได้อะไรสารพัด จับจ่ายใช้สอย อยากได้ ต้องอยากทำด้วย อ่ะ อันเนี้ย ทั้งหมดมันเป็นแนวคิดในการบอกสอนโดยเอง ซึ่งสิ่งที่ ผมจะเล่าให้ฟังก็คือความแตกต่าง กับการที่เราไปทำประเดี๋ยวประดาว หรือทำ ทำความดีด้วยความยากลำบาก กับการที่เรา ทำความดีให้นานให้ถึง แล้วมันติดเครื่อง มันเหมือนกับคนที่แบบเจอโจทย์คณิตศาสตร์แล้วยากปวดหัวทุกรอบเลย แต่คนที่ไปสนุกกับการทำโจทย์ ค่อยๆไต่ยกระดับ การติดเครื่อง ทักษะฝีมือความเข้าใจในการตีโจทย์ แก้โจทย์คณิตศาสตร์ เจอโจทย์ยากๆสำหรับบางคน เขาจะรู้สึกว่าโจทย์มันง่าย โอเคไหมครับ แต่ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะมีเคล็ดลับวิธี ผมก็เคยเจอโจทย์ยาก ผมก็เคยเจอปัญหาชีวิตที่ยาก แต่วิธีแก้ของผมก็คือ หนึ่ง ใจเย็นๆกับมันก่อน สอง บางครั้งมันยังยากอยู่นะ แต่กูจะ แต่ แต่ฉันจะลุยมัน จะสู้มัน จะเหมือนกับ จะกัดกินมัน จะไม่กลัวมัน ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนดีนะครับ บางครั้งผมก็ ด้วยความอารมณ์ที่รุนแรง ทำร้ายคนอื่น มันก็มี ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้แล้ว มันคือการที่เราใจเย็นนิ่ง สงบ นิ่งลึก เย็นเป็นน้ำแข็ง ลึกเป็นแบบ ลึกๆที่สุดเลยนะครับ เบาสบาย กว้างใหญ่ไพศาลได้หมดนะครับ เราคืออยู่ที่จิตของเรานะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปเรื่องจักระ เรื่อง vibration passion inspiration joyful peaceful enlightenment อารมณ์รูปนามเกิดดับไตรลักษณ์ วิราคะ นิโรธ ปฏินิสสัคคะ ต้องย้อนกลับไปมาเล่าหมดนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็ไม่ควรต้องย้อน จากนั้นครับ ท้ายที่สุดครับ บางครั้ง เราแค่ดิ้นไป แน่นอนผมไม่ได้บอกว่าเราจะต้องสดชื่นแจ่มใสหัวดีอ่านอะไรก็ออกตลอดเวลา แต่บางครั้งการที่เราใจเย็น การที่เราฝึก ก็คงไม่ต้องย้อนกลับไปว่าต้องฝึกฌานบ่อยๆนะครับ ก็ ก็คือสภาพจิตใจที่ดีอะ เราจำได้แล้วเรามาอยู่ อย่างวันนี้ผมก็ยังไม่ฟื้นนะ ไอ้ที่เราทมทุกข์อะ แต่เราก็มาทำใจเย็นๆ ค่อยๆ คือผมแค่รักษาการใจเย็นอย่างเดียว ถ้าจะย้อนกลับไปคิดเรื่องที่มันไม่ดี มันคืออะไรพี่รู้ไหม มันคืออดีต มันเกิดไปเมื่อวานแล้ว จะไม่ย้อนกลับไปคิดอีก เรามาติดเครื่องกรรมดีดีกว่า มันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้า เอา เอา เอายกตัวอย่างเป็นคนเนาะ ถ้าเราบอกว่าไอ้คนนั้นเคยโกงเงินเรา ทุกครั้งที่เราเจอหน้าเขา มันจะไม่ดีกันเลยนะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เออ ปล่อยมันไป ไม่ได้บอกว่าให้ไปยกหนี้ให้นะ แต่ไม่คิดถึงเฉยๆอะไร แล้วก็เจอหน้ากันปกติ แต่ถ้าเราตั้งป้อมว่า เอ้ย นี่คือเคยโกงเรา เราก็ตั้งป้อมไว้อยู่อย่างนั้น เช่นเดียวกันครับ เขาเรียกว่าชีวิตอะ บางครั้งต้องตัด ต้องตัดที่ปัจจุบันแล้วไป การดิ้นบางทีก็คือ บางทีเราดิ้นไป เรา เราเล่นเกม แล้วเราเอาการดิ้นตามเกมอะมาใช้กับชีวิต เราดูละครแล้วเอาการดูละครมาเล่นมาอยู่กับชีวิต ถ้า ถ้าผมพูดอย่างนี้คืออะไรครับ ถ้าถามว่าคนที่รวยเลย อีลอน มัสก์เลย คนที่รวยมหาศาลเลย เขาแบ่งเราไหม บางทีเนี่ย เขาจ้องแต่จะหาเงินจากเราด้วยซ้ำไป แต่บางครั้งเนี่ยการที่เราจะต้องออกจากการดิ้นไปตามกระแสทุนนิยมกระแสอะไรก็แล้วแต่ แล้วมาก่อตัวชุมชนพลังดี ที่พึ่งพากันเอง พึ่งพาพวกพวกเรากันเองอ่ะได้ดียิ่งขึ้น เป็นพลังการเล่นง่ายๆทั้งหมดเนี่ย ทั้งสามข้อ แล้วมันก็จะต่อยอดไปย้อนกลับไปที่มันแบบข้อมูล hardcore นะครับ ลองดูนะครับ การเล่นง่ายๆ ซึ่งสามข้อก็จริงแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันรวมเป็นตอนนี้ที่เล่นอยู่ ด้วยความรักจริงๆนะครับ ถึงมาเล่าให้ฟังก็ไม่ไม่เป็นไร เพราะว่า วิดีโอผมก็ไม่ค่อยมีคนดูอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็เจอจริงๆก็ที่ที่มาอัดวิดีโอคืออะไรครับ ก็คือจะจะบอกจะบอกทุกคนว่า เออ ตอนนี้ขอติดเครื่องกรรมดีดีกว่า ไม่ไม่เล่นด้วย อ่า บางคนเขาอาจจะติดละครมา บางคนอาจจะติดแบบ อยากได้แต่ไม่อยากทำ บางคนอาจจะติดแบบ สนุก ถ้าไปกินข้าวไปอะไรกันเนี่ย ถ้าเราจ่ายเงินให้เนี่ยเขาดีใจ แต่ถ้าเขาแบบว่าเขาต้องจ่ายเงิน เขาต้องลงแรง เขาต้องอะไรเนี่ย เขาอาจจะโมโหก็ได้ เราทำไมต้องดิ้นไปตามเขาด้วยอะ ถูกไหมล่ะครับ มันคือกระแสสังคม บาง บาง บางทีเขาอาจจะแบบติดอยู่ในพฤติกรรมของ อ่ะ อย่างผมขับรถไป ประมาณว่าประจานคนโกง แล้วก็แบบจับผิดคนโกง แต่ผมก็บอกไว้แล้วว่า ผมมีวิธีที่จะไม่ให้มีโกง โดยที่ไม่ต้องไปฟาดฟันใครด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งวิถีของคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แนวคิดของคนไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าต้องจับคนเข้าคุก ต้องแก้แค้น แก้แค้นสิบปีไม่สายอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งพอเราพอเราเข้าใจแล้วอ่ะ คือเข้าใจนะ แต่ถ้าใครไปกระจ่างในการติดเครื่องกรรมดี ยกระดับติดเครื่องกรรมดีไปถึงจุดที่มันเป็นขาขึ้น มันเหมือนกับไอ้เขาเขาส่งส่งจรวดเพื่อส่งกระสวยอวกาศหรือยานอวกาศเนี่ยไปดวงจันทร์ไปดาวอังคารเนี่ยด้วยความเร็วปกติเนี่ยจรวดไม่พ้นโลกนะครับ คุณจะขับนานแค่ไหนมันก็ไม่พ้นโลก คุณต้องเร่งความเร็วไปเรื่อย จนถึงจุดที่ความเร็วหนีหนีแรงแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะหนีแรงดึงดูดของโลก ความเร็วต้องไต่ไปถึงระดับนั้น เช่นเดียวกันครับ ชีวิตเราอ่ะ เราจะใช้ชีวิตจมอยู่ในหล่มชีวิต หล่มวังวนกรรมของเราก็ได้ แต่เราผมไม่บอกว่าให้เราสปีดเร่งเครื่อง แน่นอนมันมีวิธีการก็คือเราเราแค่ชิมมัน ชิมมันเสร็จ เราเราเราตัดภาระอดีต ภาระที่เรา ทะเลาะกัน ภาระที่เราต้องดิ้นไปตามกระแสค่านิยม กระแสบริโภคนิยม นะครับ แล้วเรามาก่อตัวความดีจาก ไม่ได้บอกว่าให้ไปขยันทำงานนะ ก็แค่อยู่อย่างมีความสุข ก็นอนเล่น ขยับแข้งขยับขาก็ได้ วันนี้ผมก็ดู ทีวีนะครับ ซักผ้าดูทีวีผ่อนคลายนะครับ เพราะว่า มัน มันเครียดเราก็อยากผ่อนคลาย แต่ก็ดู ดูรายการที่มี สร้างสรรค์ด้วย จากนั้นเนี่ย เออ เรา เรามาติดเครื่องเรารักษาความรู้สึกดี ผมก็เลย เออ จริงๆแล้วมันง่าย คือ คือถ้านึกถึงเรื่องที่มันไม่ดีอ่ะ พอนึกแล้วมันนึกต่อ ใจมันไปสมองมันไป คือมันจะมีการหลั่งสารเคมี เป็นเรื่องปกติ นะครับ ไม่ได้บอกว่าให้หนีปัญหานะครับ แต่ปัญหาเราก็แก้ แต่การที่เราสว่างกระจ่าง แล้วไปแก้ปัญหาโดยที่ไม่ทุกข์ การที่เรา เฮ้ย เราอยากรวยอ่ะ เราต้องสนุกกับการทำงานสิ สนุกกับการทำงาน การสร้างสรรค์งาน ไปขอเขาแบ่งเราไหม เขาไม่แบ่ง เราต้องอะไรครับ ผลิตสินค้าและบริการที่ดี ทำให้เขาอยากซื้อ เราก็รวย นะครับ ก็คือแนวคิดของการทำการตลาดแบบ ไอ้นั่นแบบอะไรนะ ฉาบฉวย โอ้โห ฉาบฉวยเนี่ย ทุกวันนี้ยุคไอ้ อินเทอร์เน็ตอะ ยุคไอ้ข้อมูลข่าวสารมันไว บางทีสินค้าที่มา แต่ยอดสั่งซื้อเยอะไง แต่ของมันไม่มีคุณภาพ เขาปิดแหล่ง แล้วเขาจะเปิดแหล่งโซเชียลใหม่ ก็ไม่มีคุณภาพเหมือนเดิม คนเราก็จ่ายเงินให้กับ สิ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่าขยะนะครับ ก็ ก็มีนะครับ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งทำแบบนั้นเนี่ย มันก็จะไม่ได้ royalty นะครับ ก็ ก็คือความจง จงรักภักดีต่อแบรนด์นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ก็ ฝากไปนึกดูนะครับว่าชีวิตเราเองครับ ไอ้ติดเครื่องกรรมดีจนมันยกระดับเนี่ย ลองดู แต่ผมขอนะครับ ขอ ก็ ก็คือทั้งหมดเกิดจากความจริงใจของคน เกิดจากความแฟร์ ชิงบอกข้อเสีย ชิง ชิงบอกจุดสำคัญกันไปเลยนะครับ แล้ว แล้วมันก่อตัวมันเคลียร์คลิกขลังยิ่งยิ่งขึ้น ลองดูครับ ลองดู ไอ้ ที่ ที่ผมพูดเนี่ย คือผม ผมไม่รู้จะตัดจบยังไงอ่ะ เพราะว่า มันไม่ใช่อยู่ที่คำพูด มันอยู่ที่ตอนนี้ คือ เขาเรียกว่าคน คนเราอ่ะ ต้องรู้ดูว่าเราติดเราจมไปกับอะไร แต่เราเลือกได้ที่จะ มันคล้ายๆติดคล้ายๆจมนะ แต่มันเป็นการติดเครื่องที่ดีอะ ถ้าจับจุดตรงนี้ออก ผมว่าจะเข้าใจ นะครับ แต่ถ้าจับจุดตรงนี้ไม่ได้นะ บางทีเราจะติดอยู่กับอะไรที่มันมันไม่ดีก็ได้บางทีอาจจะติดพฤติกรรมเราเราคิดไม่ดีเลยแล้วติดเครื่องการคิดไม่ดีประกอบกับการพูดทำไม่ดีจนกลายเป็น toxic จนกลายเป็นทำร้ายคนอื่น จนบางครั้งเขาบอกว่าเฮ้ยขอเธอปล่อยผมไปเถอะยังไม่เข้าใจอ่ะ เข้าใจไหมเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือการหยุด แต่แต่คนพวกนี้อะไรเนาะบางทีแบบ ไปไปกราบแล้วบอกว่าเออ พอใส่ชุด ถือแล้วบอกว่าเอออย่างนั้นคือบุญแต่จริงๆแล้วเนี่ยการปฏิบัติเนี่ย มันไม่ต้องรอใส่ชุดมันไม่ต้องรอว่าต้องมีครูบาอาจารย์เราปฏิบัติใจเย็นๆอยู่ก็ได้ สบายๆก็ตอนนี้เนี่ยเราจะไม่โพล่ง คำพูดร้ายๆความรู้สึกร้ายๆการกระทำร้ายๆ ไปทำร้ายคนอื่น เนี่ยบางที โอเคขออภัยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการล่วงเกิน